พระกิ่งพระธาตุพนมครับ <coughs> กิ่งพระธาตุพนมครับ เนื้อเงินกิ่งพระธาตุพนม พระธาตุพนมนะครับ กิ่งพระธาตุพนมครับเนื้อเงินนะครับ สวยๆนะครับ อันนี้ เป็นหลวงปู่จื้อนะครับ ลงยาหลวงปู่จื้อนะครับ ลงยาหลวงปู่จื้อ ครับ นี่ หลวงปู่จื้อลงยานะครับ ชมอย่างเร็วๆนะครับ นี้ก็จะเป็น หลวงปู่คำพันธ์นะครับ หลวงปู่คำพันธ์รุ่นสมปรารถนานะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินหลวงปู่คำพันธ์นะครับรุ่นสมปรารถนารุ่นหนึ่งนะครับ วัดมหา วัดท่านมหาชัยนะครับ อำเภอปะปะจังหวัดนครพนมรุ่นหนึ่งนะครับเนื้อเงินนะครับ ปู่คำพันธ์นะครับ นี้ก็จะเป็น หลวงปู่ตื้อนะครับ หลวงปู่ตื้ออจลธรรมโมนะครับ เป็นหลวงปู่ตื้อนะครับ ปีสองพันห้าร้อยสิบหกนะครับ เป็นหลวงปู่ตื้อนะครับตัวนี้ สองพันห้าร้อยสิบหกหลวงปู่ตื้อ นะครับ ก็ต่อมานะครับ ตัวนี้จะเป็นหลวงปู่สนนะครับ วัดอรัญญานาโพนะครับ หลวงปู่สนวัดอรัญญานาโพนะครับ ปีสองพันห้าร้อยสิบหกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นหนึ่ง รุ่นหนึ่งนะครับสองพันห้าร้อยสิบหกนะครับ สวยๆนะครับ นะ บล็อกหนึ่งนะครับรุ่นหนึ่งบล็อกหนึ่งนะครับ บล็อกนิยมนะครับบล็อกหนึ่งนะครับ นะครับไม่มีหมายเลขนะครับไม่ได้ต่อโค้ดนะครับ ไม่ได้ต่อโค้ดนะ ตัวนี้ไม่ได้ต่อโค้ดนะครับ บล็อกหนึ่งนะครับ แล้วก็ สุดท้ายก็จะเป็นหลวงปู่คูณนะครับ หลวงพ่อคูณนะครับ นี่หลวงพ่อคูณนะครับ ข้างหลังนะครับ โอเคนะครับ ชมพระ